สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้ผมมีรถตู้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สาวกรถตู้สายเดิมๆนะครับ รถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์นี่แหละครับ คันนี้ทะเบียน 9261 ขอแนะนำเลยครับ Commuter 3.0 ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี 2017 ไมล์130,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง นี่แหละครับที่สุดของความคุ้มค่าเลย รถใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านครับ วันนี้จัดไปเลยครับ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ 739,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้นี่แหละฮะรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคันนี้ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับ โทรมาเลยครับ 064 696 6335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะฮะ มั่นใจได้ 100%ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้รถตู้สวยเดิมสภาพเกรด A โรงงานเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายครับ มั่นใจได้ 100%นะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้ เพชรยนต์เปิดมาแล้ว 24 ปีนะครับ มีรถตู้มากกว่า 60 คันให้เลือก นี่คือหนึ่งใน list นะครับ นี่คือหนึ่งในรถตู้ที่น่าสนใจตรงนี้เลยสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ ไปเจาะรายละเอียดกันครับ น่าสนใจแค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้านะครับแบบ Multi Reflector นะครับโฉม Minor Change อย่างที่เราเรียกกันนะครับโฉมหน้ากันดั้มสวยๆแบบนี้ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดน ไม่มีชนฝากระโปรงสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย นี่เลยครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนเลย ด้านข้างนะครับสวยๆ ตรงๆ ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับ บริเวณกระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วครับ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ บริเวณรางน้ำด้านข้างนี่แหละฮะสวยๆนะครับ Sport Bed Arc เนี่ยฮะชัดเจน สวยๆ เรียงตัวสวยๆ แบบนี้ชัดเจนแบบนี้ นี่เลยครับ ไม่มีโดน ไม่มีดุ้ง ไม่มีพลิกตะแคงมาแน่นอนนะครับ รถสวยรถเดิม ต้องซื้อรถกับวินรถตู้เท่านั้นครับ มั่นใจได้ 100%เลย ต่างจังหวัดนะครับ มาซื้อที่ผมเยอะเพราะว่าอะไรครับ ซื้อเพราะคุณภาพนะครับ ไม่ใช่เพราะราคานะครับ ราคาของเราสมเหตุสมผลต้องเรียนอย่างนี้ ลูกค้าหลายท่านเขาบอกว่า โอ้โห วิน รถตู้เนี่ยที่อื่นผมไปดูมาราคาถูก กว่าเราเยอะเลยนะครับ อันนั้นผมไม่ได้ว่ากัน อันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจ แต่ที่ผมรับประกันนะครับ เป็นคำมั่นสัญญาคือนะครับ ลูกค้าทุกคนชอบตรงที่ว่าเรารับประกันโครงสร้าง เรารับประกันหลังการขายด้วยนะครับ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบไฟฟ้า แบตเตอรี่ มีในสัญญาชัดเจนนะครับ ระบุในเอกสารชัดเจน นี่เลยครับคำมั่นสัญญาที่เราให้ต่อกันไว้นะครับเนี่ยฮะไปกันต่อเลยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับแผงข้างสวยๆเนี่ยฮะเป็นวัสดุ hard touch นะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาให้ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับนี่ฮะบริเวณซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับ เครื่องยนต์เปิดออกมาตรงนี้เนี่ยครับสวยๆแห้งๆ เดิมๆ mark ยังอยู่เลยความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ นี่แหละครับสวยๆเดิมๆรถปี 17 นะครับคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง60 โลนี่แหละครับสวยๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆเดิมๆโรงงานแน่นอนแผ่นเพลทชัดเจนนะครับคันนี้ผลิต เดือนมิถุนาปี 17 นะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้นะครับรถสวยรถเดิมต้องซื้อรถกับวินรถตู้เท่านั้นนี่ครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆใหม่ๆกริบๆคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเดิมโรงงานสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับบริเวณขอบประตูเนี่ยครับสวยๆไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับหูกรสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจุดสังเกตนะครับสปอตเป็นอาร์คบริเวณนี่ฮะชายประตูสวยๆนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนมาแน่นอนมั่นใจได้ 100% เลย ด้านข้างนะครับหูกรอนเนี่ยฮะสวยๆสปอตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์เบาะ 15 ที่นั่ง 4 แถวนี่นะครับพรีเมียมเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าชอบครับเอาไปนะครับเบาะเดิมๆเราจะหารถสวยๆเดิมๆสภาพน้องๆป้ายแดงได้ที่ไหนครับนี่นะฮะข้อดีของรถหน่วยงานคือแบบนี้เอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่วิ่งสาธารณะมาอันนั้นจะช้ำซื้อไปนะครับเลขไมล์เยอะด้วยนะครับบางคันติดแก๊สมาแล้วด้วยแต่คันนี้ไม่มีนะครับคันนี้สวยเดิมโรงงานมายังไงไปอย่างนั้นเลยนะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนี่แหละครับกริบๆเลยคันนี้ก็ติดเป็น ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนิดหน่อยนะครับตกแต่งมานิดหน่อยสวยๆนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือสวยเดิมแท้แน่นอนน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วนี่แหละครับ รถสวยคุ้มค่านะครับราคาประหยัดคันนี้ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำจบเลยนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนทุกบานนี่นะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยชัดเจนนะครับมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถตู้สวยๆไปใช้กัน นะครับด้านหลังนะครับก็มาตรฐานนะครับด้านหลังมาตรฐานได้เป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับกระจกช่วยมองหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับท้ายสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆไฟท้ายแบบ two-tone นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้าง นี่นะฮะสวยๆนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆตรงๆยาวๆแบบนี้นะฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน รางน้ำด้านบนเนี่ยครับสวยๆเห็นไหมฮะ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเรียงตัวยาวๆไปเลย ตรงนี้นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อบอดี้ตัวถังเนี่ยครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับด้านบนเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆโอ้โห คุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้นะครับ 739,000 บาทเอาไปใช้กันครับรับประกันความคุ้มค่าเลยกระจกเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้าชัดเจนกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้ซอกในสวยๆเดิมๆนะครับเนี่ยฮะขอบประตูนะครับเนี่ยฮะไม่มีพ่น สีสาดทับมาแต่อย่างใดหูกรอนสวยๆนะครับหูกรอนสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ warning คันนี้ถือว่ายังสวยงามนะครับ ไม่ช้ำมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนี่ฮะตัว Sport Med R นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ สวยๆเดิมๆ ใครอยู่กรุงเทพแวะเข้ามาดูรถได้นะครับ เรามีให้เลือกมากกว่า 60 คัน มั่นใจได้เลยในเรื่องการันตีเรื่องคุณภาพด้วยนะครับ มั่นใจได้เลย เอาละถัดมานะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์130,000อย่างที่เรียนนะครับ คันนี้ก็เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยเนี่ยฮะมาตรฐานเดิมโรงงานเลยหุ้มด้วยยูริเทนนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อย คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆสวยๆ แบบนี้ นี่ฮะ นี่เลยครับ โอ้โห กริบกริบเลย รถหน่วยงานนี่นะฮะข้อดีคือแบบนี้นะครับ เอกสารต่างๆ อยู่ครบๆ รถหน่วยงานแน่นอนนะครับ รถหน่วยงานแท้ 100%เลยนะครับ USB charger มีมาให้ วิทยุก็น่าจะติดตั้งจากศูนย์มาให้เลย ใหม่ๆ แอร์แบบ manual ปรับได้ 4 ระดับนะครับ ควบคุมแอร์ ควบคุมไฟต่างๆ ด้านหลังนะครับ power outlet ด้านล่างมีมาให้นะครับ เบรกมือนะครับ มาตรฐานก้านดึง ตรงนี้ก็เกียร์ manual นะครับ 5 speed นะครับ ความแรงความทนทาน ไม่ต้องพูดถึงเลยหายห่วงเลยนะครับ สวยคุ้มค่ามากๆ นี่นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ อยู่ครบๆ ใครหาอยู่นะครับคันนี้นี่นะฮะผ่อนเดือนละ15,000เอาไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอน คุ้มจริงๆครับคันนี้เดินทางกับครอบครัวท่องเที่ยวทำทัวร์ต่างๆ ว่ากันไปนะครับ เอาไปใช้การสาย custom ก็เอาไปเป็น camper van ได้นะครับ คุ้มๆ ขับง่ายด้วยเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 เครื่องแรงนะครับ สมรรถนะเยี่ยมเลย รับประกันคุณภาพเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากัน บริเวณชุดหน้านะครับเนี่ยฮะสวยใสกริบๆเหมือนเดิมนะครับเฉลี่ยวิ่งวัน60 โล ถือว่าใช้ไม่เยอะครับ ใช้น้อยมากชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆเนี่ยครับแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้ม marking ต่างๆ อยู่ครบๆสายนะครับสายนะครับเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มแต่อย่างใด บริเวณเนี่ยฮะน็อตแก้มหน้านะครับไม่มีขันไม่มีไขซอกในสวยๆ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับนี่ฮะบริเวณซีลซิลิโคนบริเวณฝากระโปรงนะครับสวยเดิมโรงงานแน่นอน เดิมแท้โรงงานแน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับสติ๊กเกอร์ 2 จุดตรงนี้นี่แหละฮะชัดเจนนะครับเดิมโรงงานฝากระโปรง เดิมๆไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับซอกหน้าซอกในสวยๆเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยซอกในซีลซิลิโคนเดิมโรงงานต้องแบบนี้นะครับไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน ไฟขาวๆไม่หมองไม่เหลืองนะครับชุดน้ำยาต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับตรงบริเวณ body นะฮะไม่มีดุ้งไม่มีโดนมาแน่นอนครับมั่นใจได้เลย ตรงบริเวณชุดอินเตอร์นะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยๆ พร้อมใช้ นะครับเนี่ยฮะโลโก้โตโยต้าปั๊มชัดเจนสวยๆแบบนี้ โอ้โห รับประกันความคุ้มค่าเลยครับคันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานคุ้มๆไว้ใช้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ Commuter 3.0 ดีเซล คันนี้ได้ปี 2017 นะครับ ไมล์130,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง60 โล โอ้โห ที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับ รถใหม่ป้ายแดง1.2 ล้าน วันนี้จัดไปเลยครับ 739,000 บาทเท่านั้นครับ 739,000 บาทเท่านั้น นี่เลยครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมา ท่านที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้นะครับเนี่ยฮะซื้อคนเดียวได้เลยสำหรับท่านที่ต้องการ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผ่อนสั้นๆ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 3.99% 48 งวด จัดได้เหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี นี่เลยฮะคันนี้ห้ามพลาดเลย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวย ๆ คันถัดไปนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะไปเจาะทีละคันเลย น่าสนใจแค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ